สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะบ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวลาวต่างประเทศเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะวันนี้มากินข้าวกับแม่พวงเนาะจ้ะเนาะ วันนี้แม่พวงมีกับข้าว นี่จ้ะตำแจ่วจ้ะ ตำแจ่วปลาตำแจ่วปลาแดกบ้านเฮาจ้ะแล้วก็มีหมกหน่อไม้ไหมจ้ะนี่ หมกหน่อไม้ แล้วก็ ทอดปลาสลิดจ้ะ ผักก็มีอันผักผักสดมีแตงกวาด้วยจ้ะเด้อแล้วก็เหยาะไอ้ลวกดอกแคไหมจ้ะแล้วก็อันบ้านเฮาฮ้องบักโง่งิ้วเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมามากินข้าวนำกันเร็ว แจ่ว แซ่บแม่พวงตำเองเด้อนี่ แจ่วปลาร้า ปลาคล้ายๆปลาแดกบองบ้านเฮาแต่มันมันมันบ่เชิงเป็นปลาแดกบองมันเป็นเป็นแจ่วใส่ตอนปลาร้าจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ แซ่บคือเก่า <laughs> เผ็ด อืมจ้ะ มีหมูแต่ว่าแม่พวงบ่กิน จ้ำแจ่วตุ้ยๆเอา ง่วงอยู่ไหมจ้ะ หวานหวาน อันนี้หมกหน่อไม้แต่แซ่บแต่แซ่บ ใส่ลูกโดดนำ กินซุแนวหน่อยอืมมาได้จ้ะเด้อ เดี๋ยวแม่พวงกินเผื่อนะคะ อืม แซ่บหมกหน่อไม้ แซ่บ เห็นดอกแคไหมจ๊ะ ตะมุตะมิดีดี คิดฮอดบ้านแรงแรงตำแจ่ว ปลาสลิดนัวนัว ฟ้ามืดๆครึ้มๆจะมีฝน ฝนกำลังริน แซ่บ หน่อไม้เมื่อวานก็เหลือได้จ้ะแม่พวงกินบ่เบิด ว่าสิซุปก็บ่ได้ซุป ว่าสิเฮ็ดมื้อนี้เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำ ปลาสลิดแดดเดียวแซ่บแซ่บ หอมนัวบ่เหม็นเด้อจ้ะ แซ่บ เพิ่นใส่ใบขิงหอมหอมใบขิง เป็นแบบคนเหนือไหมจ้ะ อาหารเหนือเลยแซ่บหอม บ่แม่นสูตรบ้านเราเดะนี่สูตรทางเหนือ ได้ยินชัดบ่น้อพี่น้อง ไมค์บ่ค่อยดีจ้ะ ขอโทษด้วยจ้ะเด้อ รถมาขายของ มันแห้ง อืม ซื้อดอกแคนำผู้เฒ่า จานละสิบบาทซื้อมาจานหนึ่ง อือ อืม ฉีกตอนปลาแดกเนาะ ข้าวเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> ได้กินแซ่บๆกินข้าวได้ อืม แซ่บค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ วันนี้คลิปนี้แม่พวงก็อิ่มแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็มากินสู่พี่สู่น้องนะจ๊ะเนาะแม่พวงตำแจ่วตำแจ่วปลาแดกบ้านเฮาแม่จ้ะแล้วก็ลวกอันลวกเขาฮ้องโง่งิ้วนะบ้านเฮาเนาะ แล้วก็มีแตงแตงสดก็เป็นแตงกวาจ้ะ แล้วก็ หมกหน่อไม้แม่จ้ะ กินบ่เบิดจักหน่อยมันมีหลายอย่าง แล้วก็ทอดปลาสลิดจ้ะ อันนี้แม่พวงก็ซื้อมาแต่บ่ได้แกะมันหลายอย่างจ้ะนี่อันนี้ก็หมูทอดสามชั้นทอดนะจ๊ะเนาะ เอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้แม่พวงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเนาะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามแล้วก็มากดไลค์กดแชร์กด ถูกใจให้แม่พวงนะจ๊ะเนาะแม่พวงก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะเด้อเพื่อแม่พวงสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะจ๊ะเนาะแม่พวงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะเด้อสำหรับวันนี้แม่พวงขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ